ใครจะไปรู้เท่ากับตัวเรารู้จากแบรนด์เราเอง จากเดิมเราคิดว่าเราดีแล้ว เหมือนเราเปิดโลกทัศน์ใหม่ ยึดหลักในเรื่องของความสดใหม่ ทุกคนมีข้อดี ทุกคนมีความสามารถ เพียงแต่ว่าเราเองยังไม่ได้ร่วมมือหรือว่าทำให้ธุรกิจเรื่องของอาหารของประเทศไทยเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นทำให้การบริการเนี่ยได้คุณภาพต่อเนื่อง
อย่างที่ทุกคนเห็นหน้าปกนะ วันนี้เราอยู่กันที่ flagship store ของร้านแหลมเจริญซีฟู้ดเอกมัยครับ เรื่องของเรื่องคือวันนี้เรามาจัดงานลงแขก ลงแขกคืออะไร ใครที่รู้จักเพจ Torpenguin ดีจะรู้ว่าเรามีจัด meeting เจ้าของร้านอาหารเรียกว่าทุกเดือนเลย แล้วก็ไม่ได้เฉพาะที่กรุงเทพอย่างเดียวนะ เราไปตั้งแต่เหนือสุดยันใต้สุดมาแล้ว แล้วก็ปีนี้เรายังไปอีกเป็น สิบ จังหวัดเลย เดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าเราไปจังหวัดไหนบ้างเนี่ยขึ้นมาดูเลยวันนี้เรามาที่แหลมเจริญซีฟู้ดเพราะว่าวันก่อนพี่โน้ตผู้บริหารแหลมเจริญซีฟู้ดเขาทักมาเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนานละมาอัปเดตหน่อยว่าทำอะไรกันอยู่เป็นยังไงมานั่งกินข้าวกันก็เลยมีโอกาสได้มาแหลมเจริญซีฟู้ดที่สาขานี้ สิ่งที่เขาเล่าให้ฟังคือแหลมเจริญก็โตมาจากเป็นร้านอาหารบ้านๆริมทะเลที่ระยองผมเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักซึ่งสาขาต้นตำรับเขาก็ยังอยู่นะและเขาก็เริ่มมาขยายสาขาในกรุงเทพในห้างจนมีหลายสิบสาขาจนวันหนึ่ง เอ็ม เค Restaurant ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนคงรู้จัก เอ็ม เค เป็นอย่างดี ซึ่งวันหนึ่งแหลมเจริญก็เข้าไปอยู่ under chain เอ็ม เค วันนั้นผมได้คุยกับพี่โนตว่าพี่โนตผมเข้าใจว่าพี่โนตเองก็วางระบบร้านอาหารมาดีอยู่แล้ว พอหลังจากที่เข้าไปร่วมกับ เอ็ม เค เป็นยังไงเขาพูดมาคำเดียวว่าโหต่อเหมือนเรียนกันคนละโรงเรียนอะตอนที่เราเป็นร้านอาหารเล็กๆ เราก็คงเป็นเหมือนคนระดับอนุบาล พอเราเริ่มมาเป็น chain มีหลายสาขา มีทีมงานจัดการ เราก็เหมือนเป็นแบบระดับมัธยม ระดับมหาลัยอะไรพวกเนี้ยแต่สิ่งที่แบรนด์ เอ็ม เค ทำมันระดับด็อกเตอร์มันหมายถึงว่ามาตรฐานที่เราคิดว่าดี มันไม่ดีพอในมาตรฐาน เอ็ม เค ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Food Safety Food Hygiene ซึ่ง เอ็ม เค ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก Supply Chain วัตถุดิบ การจัดการในเรื่องของ Operation ซึ่งส่วนใหญ่เรามักจะคิดว่าโหยถ้าอยู่ใน chain มันจะต้องมีอำนาจการต่อรอง Economy of Scale แต่จะบอกว่าถ้าใครเคยทำสาขาเยอะๆ หลักเป็น สิบ หรือหลักเป็นร้อยสาขาจะรู้ว่ายิ่งเราขยายสาขาเยอะอะต้นทุนเราจะสูงขึ้นทั้งต้นทุนต่อสาขาแล้วก็ต้นทุนส่วนกลาง เพราะเรามีทีมส่วนกลางเรามีครัวกลางการจัดการเข้ามาเยอะมาก แต่สิ่งที่แลกกลับมาคืออะไร มาตรฐานการบริการมาตรฐานการจัดการมีทีมงานมืออาชีพเข้ามาเกี่ยวข้องไม่จำเป็นจะต้องเฝ้าหน้าร้านตลอดเวลานี่คือสิ่งที่เราต้องแลกกัน วันนี้ก็เลยอยากจะพาไปคุยกับผู้บริหารแหลมเจริญ ซึ่งปัจจุบันนี้แหลมเจริญเขาก็มีผู้บริหารหลายๆคนเข้ามาช่วยมากยิ่งขึ้นเดี๋ยววันนี้เราไปคุยกับพี่นทกัน ถ้าเวลาเราถามเจ้าของธุรกิจว่าปวดหัวอะไรมากที่สุด ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยครับจะตอบว่าเรื่องคน ทั้งในเรื่องของการหาพนักงานที่มีประสิทธิภาพเข้ามา ทั้งในเรื่องของการวางระบบขาดลามาสาย การติดตามเอกสาร ถ้าไม่วางระบบให้ดีเนี่ยเราปวดหัวเรื่องคนอย่างแน่นอน ซึ่งจะดีกว่าไหมถ้าเรามีตัวช่วยมาทำให้เราสามารถจัดการเรื่องคน วันนี้ผมเลยอยากแนะนำระบบที่ชื่อว่า Humansoft ครับ ซึ่งเป็นระบบที่จะช่วยจัดการในเรื่องของเงินเดือนพนักงาน ช่วยให้การทำงานเป็นระบบมากยิ่งขึ้น แล้วก็มี interface ที่ทำงานง่ายไม่ซับซ้อน ช่วยเช็คเวลาเข้างานติดตาม task พนักงานสรุปรายชื่อ ซึ่งโปรแกรม Humansoft เนี่ยเขาก็สามารถคำนวณเงินเดือนได้อัตโนมัติเลยนะ และก็มี เอ ไอ คอยแจ้งข้อผิดพลาดอีกด้วย แถมยังช่วยแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Notify ด้วย ซึ่งตอนนี้ถ้าใครอยากทดลองใช้เขามีโปรให้ใช้บริการฟรี สามสิบ วันได้เลยนะครับ ก็สามารถสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮิวแมนซอฟต์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ฉะนั้นถ้าเรื่องอะไรที่มันไม่จำเป็นจะต้องใช้ทักษะของคนมาก ให้โปรแกรมช่วยดีกว่า แล้วเอาเวลาของเราที่มีไปพัฒนาธุรกิจอย่างอื่นต่อไป Humansoft ง่ายเรื่อง เอช อาร์ เพื่อพัฒนาธุรกิจ เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่นท
ย่างเข้า สี่สิบแปด ปี
แต่ตัวพี่นทเองในฐานะผู้บริหารนี่เข้าสู่ปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ตั้งแต่เริ่มเปิดที่กรุงเทพแล้วก็ขึ้นห้างสรรพสินค้าประมาณสัก สิบห้า ปี
โหสิบห้าปีที่แล้ววันนั้นแหลมเจริญเองยังมีไม่กี่สาขาป่ะครับ
สิบห้าปี ก่อนหน้านั้นมี stand-alone มาจากระยองก็จะมาที่แยกเหม่งจ๋ายก่อน
อ่า
ก็มีแค่สาขาเดียว หลังจากสาขาเดียวไปก็จะเพิ่มเติมมาเป็นสาขารามอินทรา
ครับ
แล้วค่อยขยับตัวไปขึ้นห้าง
วันที่แหลมเจริญตัดสินใจเข้าห้างจนมีหลายสาขาวันนั้นเราเจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
โอ้เราไม่เคยขึ้นห้างมาก่อนเลย เราก็เจอหลายปัญหาเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการขนส่ง ปัญหาเรื่องของการเตรียมวัตถุดิบที่จะทำที่หน้าสาขา เพราะเรายึดหลักในเรื่องของความสดใหม่
ก็คือจริงๆใช้ของสดมาเลย
ใช่ ตอนนี้มันต้องเตรียมในหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปลาที่เราใช้ปลาที่มีคุณภาพ
อืม
ปลาเป็นนั่นแหละ
อ่า
เราจะทำยังไงที่เราต้องไปทำบนศูนย์การค้าที่มันสะอาด
อ่า
modern แต่เราไม่เคยขึ้น เราอยู่แต่บนภาคพื้นดิน
อ้าวแล้วเราเราทำยังไงอะครับ
เราก็ขนปลาขึ้นไปทำบนศูนย์การค้าเลย
เป็นเป็น
เป็นๆเลย
ไปอยู่หลังครัวงี้เหรอครับ
ครับ เราก็มีบ่อเลี้ยงปลาอะไรพวก
เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้โชว์ตู้ข้างหน้าอย่างนี้
ไม่มีไม่มี เราไม่ทำ เรารู้สึกว่าเราจะจัดร้านจัดสาขาให้มันดู modern เนี่ย การที่เราเอาปลามาหรือเอาวัตถุดิบไปโชว์มันเหมือนกับ
อ่ามันดูไม่ค่อยโมเดิร์น
สมัยสมัยโบราณเนาะที่เราเคยเห็นที่เขาวางโชว์แบบต่างชาติ แต่เราจะเป็นร้านอาหารรุ่นใหม่ละเพราะว่าสมัยตอนนั้นเนี่ยห้างสรรพสินค้าเริ่มขยายตัวมากขึ้น
ครับ
เราก็ต้องปรับตัวให้มันดูทันสมัยเหมาะกับศูนย์การค้ามากขึ้น
วันที่แหลมเจริญตัดสินใจเข้าห้างผมก็เข้าใจว่ามันคงต้องเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าให้มัน mass มากขึ้นวันนั้นเรามีการปรับในเรื่องของภาพลักษณ์หรือ branding ยังไงเพื่อทำให้มันเกิดความ mass มากขึ้น
เราก็เปลี่ยนโลโก้ใหม่จากเดิมเป็นแค่ตัวฟอนต์ตัวหนังสือธรรมดาปกติแหลมเจริญซีฟู้ดจากระยองอะไรเงี้ยเราก็มีการเอาโลโก้มาใส่ที่ตัวหน้าร้านปรับเรื่องของรูปแบบการตัดจัดร้านเปลี่ยนภาชนะใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนเครื่องแต่งกายพนักงาน
ครับ เหมือนเรามีทีมที่ปรึกษาหรือมืออาชีพเข้ามาช่วยตั้งแต่วันนั้น
เป็นทางพี่ๆน้องๆช่วยกันคิดกันเอง
อ๋อเหรอครับทำกันเอ่ง
ใช ใช่คิดกันเองเราไม่คิดจะจ้างใครอ่ะเพราะว่าใครจะไปรู้เท่ากับตัวเรารู้จากแบรนด์เราเอง
ที่เราทำมาหลายสิบปี
ใช่เพียงแต่ว่าเราปรับให้มันเหมาะกับสถานที่แล้วก็บริบทของสังคมสมัยนั้น
ครับ ณวันนั้นแหลมเจริญมีกี่สาขาถึงตัดสินใจเข้าร่วมกับเครือ เอ็ม เค ครับ
ตอนนั้นมีอยู่ประมาณสี่สิบ
โอ้โหก็จริงๆถือว่าเยอะมากแล้วเพราะว่าสาขาหนึ่งแหลมเจริญผมจำได้ว่าใช้พื้นที่ค่อนข้างใหญ่กว่าร้านทั่วไป
ใช่ใช่มันก็จะใช้พื้นที่ประมาณสองร้อยตารางขึ้นไปแต่ก็สี่สิบเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆจนเราคิดว่าเออมันก็กำลังดีกับ location ต่างๆที่เราครอบคลุมดูแลอยู่รอบๆกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยฮะ
วันนั้นอะไรที่ทำให้ พี่นทตัดสินใจเข้าไปอยู่ under chain ใหญ่อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าจริงๆผมเข้าใจว่าด้วยตัวแหลมเจริญเองก็สามารถเติบโตได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว
ความยั่งยืนด้วย แล้วก็ทางแบรนด์คือแบรนด์ เอ็ม เค เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีความแข็งแรงในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหลังบ้านหรือว่าจะส่วนหน้าบ้าน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าความเป็น owner ของทางแบรนด์ เอ็ม เค เนี่ยมีความตั้งใจทำเขาเรียกว่าเคมีตรงกัน
จีบกันนานไหมครับ
พอสมควรนะ ก็มีการคุยกันเพื่อว่าจะได้เขาเรียกว่าศึกษากันและกัน
พอวันที่เราเป็น เอส เอ็ม อี ตัวใหญ่ แต่พอเราไปอยู่ under brand ที่มันมีมาตรฐานระดับโลกอะเราเห็นอะไรที่มันต่างกันบ้าง
โอ้เหมือนเราเปิดโลกทัศน์ใหม่อีกใบหนึ่งจากเดิมเราคิดว่าเราดีแล้ว
แต่เราโอเคอยู่แล้วแหละความเป็นแหลมเจริญ
อ่า ตอนแต่ก่อนสมัยก่อนเราดูโอเค แต่พอเราเข้ามาอยู่ในครอบครัว เอ็ม เค เนี่ยครอบครัว เอ็ม เค มีมาตรฐานที่มากขึ้น มี Facility ที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งทางแบรนด์เขาก็แชร์มาให้กับทางแหลมเจริญได้พัฒนาปรับปรุงในส่วนของที่แหลมเจริญเนี่ยยังไม่มีหรือว่ามียังไม่เต็มที่
แชร์ได้ไหมครับความสุดของ เอ็ม เค ตอนที่แหลมเจริญเข้าไปเนี่ยเราเห็นอะไรในความสุดบ้าง
โอ้ ระบบหลังบ้าน ระบบ ซี เค
ซี เค คือ
ครัวกลางระบบครัวกลางใช่
อ๋อ Central Kitchen
ระบบครัวกลางที่ เอ็ม เค มีในทุกๆฟังก์ชันครบหมด มันเป็นเหมือนกับ Ecosystem หนึ่งของระบบธุรกิจอาหาร มีทั้ง ซี เค มีทั้ง Logistics มีทั้ง อาร์ ดี มีทั้ง Marketing มีทั้ง Operation เนี่ยมันรวมทั้งหมด
และในมุม Operation หน้าสาขาเราเห็นอะไรที่ที่วันนั้นเราไม่มีหรือเรายังทำได้ไม่ดีบ้าง
คิดว่าการเสริมมากกว่า เสริมความมั่นใจในการทำงาน เช่นทาง เอ็ม เค มี Training Center แล้วก็จัดระบบระเบียบการเรียนเพื่อมาถ่ายทอดให้กับแหลมเจริญ
มันเหมือนต้องเป็นโรงเรียนเลยป่ะครับ
เป็นโรงเรียนเลยครับ เป็น Training Center ของ เอ็ม เค Group
อ๋อ
ซึ่งทาง Training Center ก็จะมีการอบรมพนักงานของเราตาม roadmap เราต้องมี roadmap ด้วย ซึ่งแต่ก่อนเราอาจจะไม่เคยตั้ง roadmap ตอนนี้เรามี roadmap ว่าพนักงานเข้ามาต้องทำอะไร เราจะเห็นว่าการบริการของ เอ็ม เค หรือยาโยอิเนี่ยมีความเป็นมาตรฐาน
เหมือนกันทุกสาขา
ใช่ เราก็จะได้จุดนั้นมาเติมเต็มทำให้แหลมเจริญมีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานที่ใกล้เคียงกัน
ผมเคยได้ยินคนพูดกันว่า เอ็ม เค นี่ยืนหนึ่งในเรื่องของแบบความซีเรียสเรื่อง Food Safety Food Hygiene มันระดับไหนครับ
สูงสุด
คำว่าสูงสุดคือระดับไหนเนี่ย
สูงสุดก็คือว่าต้องไม่เกิดความผิดพลาดทางด้านของ Food Safety เลย ทุกกระบวนการการผลิตอาหารออกมาจาก ซี เค หรือครัวกลางมาจนถึงหน้าร้านเนี่ยต้อง safety ทุกอย่าง รวมถึงการดูแลวัตถุดิบที่เข้ามาจากซัพพลายเออร์ก็ต้องมีการตรวจเช็ค มีห้องแลบเป็นของตัวเอง เพื่อตรวจสอบสารตกค้างจากซัพพลายเออร์หรือแม้กระทั่งผักที่มาจากตลาดก็ต้องมีการ random สุ่มขึ้นมาทำ
หมายถึงว่ามีสุ่มตรวจตลอด
ใช่
รวมไปถึงในครัวอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะครับ
ใช่ครับรวมถึงในครัวด้วยในครัวก็จะมา audit อยู่ตลอดเวลาทุกๆสาขาเรื่อยๆ จนพนักงานทุกๆสาขาหรือทุกๆแบรนด์ในเครือเนี่ยตื่นตัวทำให้การบริการเนี่ยได้คุณภาพต่อเนื่อง
วันนั้นพี่นทเล่าให้ฟังว่าเขาซีเรียสถึงขนาดที่ว่าแค่ค่ ก่อสร้างต่อตารางเมตรถูกดีดขึ้นสูงมากเพราะความจริงจังของเขา
ใช่ใช่เพราะว่าต้องมีฟังก์ชันในเรื่องของพื้นที่ที่แต่ก่อนเราอาจจะยังไม่เคยคิดว่ามันจะต้องมีตอนนี้มันอาจจะต้องมี
เช่น
ก็ในส่วนของเรื่องของพื้นที่การเตรียมงานที่มันจะต้องมีสต็อกการเก็บของที่แยกไว้เป็นสัดส่วนตู้เย็นต้องมีขนาดอุณหภูมิเท่าไหร่เท่าไหร่มาตรฐานต้องเท่านี้ตู้ชิลต้องมีอะไรต่างๆต้องมีเนี่ยมันจะต้องมีครบ
วันนั้นแอบไปเห็นว่าตู้เย็นน่ะมันมีฮูดดูดความเอ็กซอร์
เป็น exhaust ระบบ exhaust ดูดความร้อนขึ้นไป
อ่ะปกติเราก็คือตู้เย็นแล้วเราก็เสียบปลั๊กแล้วก็ตั้งอยู่ในครัว
ก็ในตอนกลางคืนบางทีในห้างสรรพสินค้าระบบ ventilate เขาหยุดการทำงาน
แอร์ไม่มี
แอร์ไม่มีแต่พัดลมตู้เย็นต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาตู้เย็นมันก็ร้อนแล้วมันก็ไม่มีการดูดอากาศออกเพราะในระหว่าง working day เนี่ยเรามี exhaust ที่ hood hood ก็จะดูดความร้อนออก
ครับ ครับ
แต่อันเนี้ยพอเราปิดระบบ hood exhaust ไม่ทำงานความร้อนก็เพิ่มสูงขึ้นถ้าหากเมื่อไรที่เราไม่มีพัดลมตัวหนึ่งดูดความร้อนจากมอเตอร์ของตู้เย็นตู้เย็นก็จะร้อนพอตู้เย็นร้อนมากเกิดการน็อกได้
อ๋อมันก็จะเสียเร็วส่งผลต่อวัตถุดิบ
เสียเร็วด้วยหรือในระหว่างกลางคืนที่ไม่มีคนอยู่ในร้านถ้าเกิดว่าตู้เย็นเสียหรือตู้เย็นมันไม่ทำงานวัตถุดิบก็จะเกิดการ
ตัด
waste ได้
แล้วก็วันนั้นพี่นทเล่าให้ฟังเรื่อง
เล่าหลายเรื่องเลยเนี่ย
ระบบน้ำที่มันต้องกรองอะไรนะครับ
โอ้โหกรองฟิลเตอร์หลากหลายขั้นตอนมากเลยเป็นฟิลเตอร์ชุดใหญ่มีทั้งระบบกรองหลายๆอย่างแล้วสุดท้ายมาผ่านด้วย ยู วี เพื่อ proof ได้ว่าน้ำที่ไปทำอาหารเนี่ยสะอาดจริงๆปราศจากเชื้อโรคแล้วก็สารเคมีเป็นชุดใหญ่เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าแทงที่ตามห้างเนี่ยเขามีการ maintenance ยังไงมีอะไรตกลงไปในแทงหรือเปล่าแต่สุดท้ายมาก็ต้องมาใช้ที่ร้านเรา
ใครเคยดูคลิปที่เราสัมภาษณ์คุณเกชาธีระโกเมนเป็นน้องชายของคุณฤทธิ์ธีระโกเมนเนี่ยเป็นคนออกแบบระบบวิศวกรรมให้ เอ็ม เค ทั้งหมดเขาเล่าให้ฟังถึงการลดกลิ่นในร้าน เอ็ม เค ซึ่งทุกร้านสามารถเอาไปทำได้แต่เราไม่เคยรู้และเราทำไม่เป็นถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ก็ลองกดเข้าไปดูแต่อยากจะบอกว่า เอ็ม เค เขาการที่เขาโตมาถึงทุกวันนี้ได้เขาคิดทุกเม็ดจริงๆ
ใช่ครับคิดทุกกระบวนการแล้วก็คิดเพื่อที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆและก็ให้ส่งผลกับลูกค้าที่มารับประทานอาหารหรือมาใช้บริการทุกๆแบรนด์เนี่ยให้เกิดความปลอดภัยกับผู้บริโภคสูงสุดอย่างที่ต่อบอก
และณวันนี้ถ้าพี่โน้ตสามารถแนะนำร้านอาหารเพื่ออยากจะสร้างระบบให้ขยายสาขาเป็นแบบแหลมเจริญเพื่ออาจจะดึงดูดบริษัทใหญ่ๆเข้ามาร่วมลงทุนเนี่ยเราควรเริ่มจากอะไรครับ
ก็ต้องดูสเกลของของตัวเราเองก่อนว่าสเกลของเราเนี่ย ability ของมันเนี่ยเพียงพอต่อการที่เราจะดูแลไหมถ้าเกิดเราคิดว่าเราสุดแล้วคือกำลังในการดูแลเรามันมันใหญ่เกินไปมันไม่ทั่วถึงหรือระบบที่เราดูแลหลังบ้านหรือหน้าบ้านเนี่ยมันมันยังไม่ cover ดีพอเราก็ควรที่จะพยายามมองว่าเอ้ยเราจะขยายต่อไปแบบไหนดีอาจจะขยายต่อไปแบบร่วมทุนกับบริษัทใหญ่อย่างหลายๆแบรนด์ที่เคยทำอยู่
แต่ก่อนที่เราจะขยายเราควรต้องเริ่มอะไรเป็น step แรกก่อนไหมครับถ้าถ้าอยากจะทำเป็นระบบ
ดูตัวเราเอง ก็ต้องดูตัวเราเองว่าเราเปิดใจรับความเป็นระบบหรือว่าเปิดใจรับโน้ตฮาวจากร้านอื่นๆไหมถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราดีแล้วเรายังดีอยู่แต่เรายังไม่เปิดใจที่จะลองเอาส่วนดีของคนอื่นมาทำดูบ้างเหมือนที่ต่อรวบรวมผู้ประกอบการเนี่ยแต่ละร้านก็มีส่วนข้อดีของแต่ละคนอยู่เขาสามารถดึงตรงนั้นมาใช้มาปรับจูนให้เข้ากับบริบทของร้านของตัวเองแล้วก็สามารถเซิร์ฟความต้องการของลูกค้ ที่เขาบริการได้มันก็จะดีกว่าที่เราจะไม่ยอมเปิดรับ
แสดงว่าก็ต้องปรับตัวเองอยู่ตลอดเวลาจริงๆ
ใช่อยู่นิ่งไม่ได้เพราะว่าทุกวันนี้โลกมันไปเร็วมาก
เอาแต่อย่างวันนี้แหลมเจริญอยู่ใต้แบรนด์ใหญ่แล้วอะไรที่ยังต้องปรับตัวอีกครับ
เรายังต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเราหยุดพัฒนาแล้วก็หยุดปิดประตูฟังแต่ความคิดตัวเองไม่ได้เราเองก็ต้องหวังทางแบรนด์เนี่ยมาให้ความรู้เราหรือมาตรวจสอบหรือให้ทิศทางเราในการที่เราจะเดินก้าวต่อไปหรือการขยายสาขาต่อไปซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางแหลมเจริญเราก็มีสาขาไปต่างประเทศแล้ว
อยู่ประเทศ
ตอนนี้เราไปเปิดที่มาเลเซียก็ล่าสุดที่งานไทเฟก
ไทเฟก
ทางกลุ่มหรือทางแบรนด์ก็ไปเปิดบูธที่นู่นซึ่งปกติแล้วทาง เอ็ม เค Group ไม่เคยเปิดบูธที่งานไทเฟกเลย
แหลมเจริญไปขายอะไรในงานไทเฟก
เราไปขายในเรื่องของเปิดให้ทางผู้ลงทุนหรือว่าแบรนด์อื่นๆในต่างประเทศมาดูว่าเขาสนใจในเรื่องของการร่วมทุนหรือลงทุนในเรื่องของการแฟรนไชส์
อ๋ออาจจะเป็น เจ วี อาจจะเป็นแฟรน่ไชส์
ใช ใช่ไปที่ประเทศนั้นๆหรือเปล่าเพราะว่าเราคิดว่าอาหารไทยยังมีพื้นที่ในการไปขยายไปต่างประเทศได้อยู่
จริงๆวันนี้ต้องขอบคุณพี่นทมากเพราะว่านี่คือสาขาเรียกว่าเป็น flagship store
ใช่ครับเป็น flagship store
ของแหลมเจริญแล้วพี่นทเขายอมปิดร้านเพื่อให้เรามาจัดลงแขกกัน <laughs> ซึ่งเอาจริงๆค่าบัตรที่เราเก็บอะโดยปกติใครไปกินแหลมเจริญก็รู้ว่ามันไม่คุ้มที่เขาจะปิดร้านแบบนี้หรอกต้องขอบคุณพี่นทจริงๆครับ
โอ้ยินดีครับก็เพราะว่ามีพี่ต่อเป็นสะพานเชื่อมนะครับแล้วก็เรายังได้คุยกับทางผู้ประกอบการรายอื่นๆอย่างที่บอกครับว่าทุกคนมีข้อดีทุกคนมีความสามารถเพียงแต่ว่าเราเองยังไม่ได้ร่วมมือหรือว่าทำให้ธุรกิจเรื่องของอาหารของประเทศไทยเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นทุกวันนี้เราเลยอาจจะต้องโดนหรือว่ากลัวทุนจีนร้านอาหารจีนที่เข้ามาเปิดในบ้านเราคอยที่จะมาเขาเรียกว่าแชร์ส่วนแบ่งตลาดออกไป
อ่า จริงๆวันนี้มันไม่ได้อยู่แค่แบรนด์เล็กต้องเรียนรู้จากแบรนด์ใหญ่ผมว่าวันนี้เผลอๆแบรนด์ใหญ่ก็อาจจะต้องเรียนรู้วิธีการอยู่รอดจากแบรนด์เล็กด้วย
ใช่
อยากให้พี่นทพาไปดูได้ไหมครับว่าแหลมเจริญสาขาเนี้ยมันมีอะไรพิเศษบ้าง
อ๋อยินดีครับยินดีครับเชิญครับ
แต่ว่าต้องบอกทุกคนว่าเสียงอาจจะดังนิดหนึ่งเพราะตอนนี้เราอยู่กันเกือบร้อยคนละข้างในอันนี้เข้ามาโซนแรก
ใช่โซนแรกครับ
กลายเป็นโซนของฝาก
ใช่โซนนี้ของฝากเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยทางแหลมเจริญจะมีซุ้มของฝากที่มาจากระยองเช่นพวกน้ำปลานะ
นี่คือน้ำปลายี่ห้อแหลมเจริญ
เจริญใช่ตอนนี้เราก็ทำออกตลาด
ไม่ใช่เอายี่ห้ออื่นมาแพ็คบรรจุขวด
ไม่ของแหลมเจริญเลยนะฮะแล้วก็มีพวกปลาข้าวสารที่ทุกคนชอบรับประทานอยู่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อไอ้ที่มันเป็นกระป๋องเล็กอ่าอ่า
อ่า อ่าทานกับข้าวต้มหรือเอามายำก็ได้เขาเรียกเป็นมุมเล็กๆสำหรับการขายของฝากของระยอง
อันนี้ก็เหมือนแตกลายธุรกิจจาก food and Restaurant เป็นเหมือน food retail
ใช่ครับใช่ก็จะมีพวกนี้เพิ่มเข้ามาเราอาจจะกำลังจะนำผลิตภัณฑ์เหล่านี้อาจจะไปขาย retail ตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือไฮเปอร์มาร์เก็ต
ข้างหลังผมเพิ่งเห็นว่าแหลมเจริญมีบาร์ค็อกเทลด้วยคืออะไรครับ
เป็นบาร์ที่ไว้สำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการที่จะทานอาหารหนักๆเราก็มีพวกอาหารจานเล็กๆเป็นพวกทาพาส รวมถึงมีเครื่องดื่มพวกค็อกเทลม็อกเทลหรือไวน์มาเสิร์ฟเป็นพวกอาหารเสียบไม้แบบเอาซีฟู้ดมาเสียบไม้ปิ้งย่างอย่างเงี้ยครับ
แต่ยังเป็นวัตถุดิบไทยๆแบบแหลมเจริญอยู่
ใช่ยังเป็นสไตล์แหลมเจริญอยู่ทุกอย่างเพียงแต่ว่าเพิ่มตัวบาร์เคาน์เตอร์พวกนี้ไป
ทำไมสาขานี้มันดูตกแต่งหรูหรากว่าปกติอะครับพี่นท
แรงบันดาลใจของสาขาเนี่ยคือจริงๆเป็นพื้นที่เก่าของทาง เอ็ม เค อยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่ามีการ renovate ใหม่ก็มาแบ่งส่วนให้กับทาง เอ็ม เค Go ส่วนหนึ่งแล้วก็ทางแหลมเจริญส่วนหนึ่งแล้วทางกลุ่ม เอ็ม เค ก็มีการว่าจ้างให้กับผู้ออกแบบดีไซน์ให้มา create หรือว่ามาดีไซน์ให้ mood and tone ของสาขาเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆกับพวกตลาดปลาเพราะนั้นเนี่ยก็เลยออกแบบมาเป็นห้องต่างๆเช่นห้องระยองอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่า อ๋อ
พวกนี้เป็นห้องระยอง
นี่คือกระเบื้องเฉพาะของแหลมเจริญเลย
นี่เป็นเนื้อเรื่องประกอบใช่ก็มีเรือประมงมีการมีม้านิลมังกรเห็นไหมม้านิลมังกรแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับประภาคารแหลมเจริญ
รูปแบบการจัดจานอาหารก็จะไม่เหมือนกับ
ไม่เหมือนกับสาขาอื่นๆบนห้างแวร์ต่างๆก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบ
สาขาหลัก
homey มาก
อันนี้คือทำเฉพาะสาขานี้เลย
ครับเพราะว่าอย่างดูอย่างจานเนี่ยก็จะมีลายเป็นเหมือนกินข้าวที่บ้าน
อ๋อใช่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 
คุณแม่มาทำกับข้าวให้กิน
ไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ
อันนี้ด้านในก็จะเป็นเหมือนกับพวกพอร์ตท่าเรือที่มีการขึ้นปลา มีตลาดปลา มี decorate เป็นตาช่างปลาหรือเป็นแบบอยู่ใกล้ๆกับ pier
แต่เป็นท่าเรือที่ค่อนข้าง modern นิดนึงเนาะ <laughs> เป็นท่าเรือยุโรปอะไรแบบนี้
ใช่ใช่เป็นท่าเรือยุโรปไม่ได้เป็นท่าเรือไทยเนี่ยดูไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
ดูดีดูดีเนี่ยสวยมากเลยอ่ะในห้องแบบเนี้ย ใครที่ไม่เคยเจอภาพลักษณ์แหลมเจริญแบบนี้ก็มาดูได้ที่สาขาเอกมัย
สีสัน เอกมัยอยู่
ปากซอยเอกมัยเลย
ใช่
แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดคืออันนี้ครับปลาหมึกบดเอาจริงๆในกรุงเทพก็หายากมากขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ หมึกบดเราสะอาดมากนะ
นั่นคือหินอะไรอะครับ
หินลาวาครับ
โหจะย่างนี้ต้องใช้หินลาวา
ใช่ทุกร้านที่มีการย่างต้องใช้หินลาวาเพราะว่ามันให้ความร้อนที่สม่ำเสมอ
อ๋อ
ครับ
ถือว่าเป็นปลาหมึกบดที่ค่อนข้างไฮโซกว่าปลาหมึกบดทั่วไป
แต่จริงๆต้องบอกก่อนว่าราคาของแหลมเจริญเนี่ย reasonable นะไม่ได้ถึงกับว่าอุ้ยหรูหรา
ทุกคนเข้าถึงได้
ทุกคนเข้าถึงได้
จริงๆ average check ต่อหัวของแหลมเจริญณปัจจุบันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าสตาร์ทตั้งแต่สี่ร้อยถึงห้าร้อยบาท
ก็ราคาทั่วไป
ทั่วไปทั่วไปไม่ได้แพงเลย
แต่ถ้าเราจะกินแบบปูกุ้งเป็นเนื้อเฉพาะอันนั้นก็แล้วแต่นะ
อ่าอย่างเงี้ย ไอ้อย่างนั้นก็คือถือว่ามันเป็นอาหารพิเศษอะเนาะอ่า
ครับเหมือนจะมีห้องส่วนตัวด้วยใช่ไหมครับเผื่อใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากจะมาจัด
นี่ครับ
meeting หรือกินข้าวแบบส่วนตัว
ได้นี่เป็นห้องส่วนตัวแปดที่นะครับก็จริงๆสามารถ connect ได้อีกห้องหนึ่งแล้วห้อง
อ๋อก็มีประตู connect
เป็นประตู connect แล้วก็ห้องนี้ก็สามารถที่จะเอามาประชุมสัมมนากันได้
อ่าอ๋อซ่อนโปรเจคเตอร์ไว้เลย
ใช่แล้วก็ซ่อนโปรเจคเตอร์ไว้แล้วก็ประชุมกันแบบ round table ประชุมกันทานข้าวกันแล้วก็ปาร์ตี้กันได้เลย
ครับ อืม
แหลมเจริญสถานี connect กับฝั่ง เอ็ม เค Go อาหารสั่งด้วยกันได้เผื่อ พี อาร์ ทุกคนบอกว่าถ้าเกิดอยากทานเป็ด เอ็ม เค ก็บอกน้องๆเดี๋ยวน้องก็ไปสั่งมาให้
ครับ
หรือแม้กระทั่งคนกินสุกี้อยากกินปลาทอดก็บอกเดี๋ยวเขาก็ไปเสิร์ฟกัน
ผมว่าอย่างน้อยวันนี้เราน่าจะพอเห็นการเปลี่ยนแปลงของแหลมเจริญ
ครับวันนี้
ในรูปแบบทั้ง ระบบการจัดการในรูปแบบของภาพลักษณ์ที่มันเปลี่ยนไป หลังจากนี้เราจะเห็นอะไรในการเปลี่ยนแปลงของแหลมเจริญอีกไหมครับ
เราเองก็คิดว่าหลังจากที่เรารวมกับทาง เอ็ม เค Group แล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เรายังต้องพัฒนาอยู่เพิ่มเติมมากขึ้น มาตรฐานที่เรามีอยู่มีอยู่แล้ว แต่มันจะสูงยิ่งขึ้น จะแลกมาด้วยของความพยายามที่น้องๆในสาขาเนี่ยเขาก็จะเพิ่มความสามารถในเรื่องของการบริการมากขึ้น ซึ่งเรายังต้องมีอะไรทำอีกเยอะต่อไป
ไว้มีโอกาสอยากชวนพี่นทมาแชร์ให้กับน้องๆผู้ประกอบการแบบจริงๆจังๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
ถ้ามีโอกาสยินดีครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณพี่นทครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ